สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะไป ไหว้ย่าโพตาโพกันนะคะก็เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าทำผมรำเองบนบนเองรำเอง เอฟ ซี บอกว่าก็คือส่วนตัวก็ไม่ได้ถูกเยอะหรอกค่ะแต่ว่า เอฟ ซี บอกว่าน้องลุงไปรำให้หน่อยท่านอยากให้รำเผื่อเราจะได้โชคใหญ่ในงวดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปกันค่ะแต่ว่าวันนี้เราก็จะแวะไปไหว้ปู่ตาที่วัดบ้านตราดกันก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อป่ะ เข้ามาไหว้ปู่ตากันก่อนนะคะ ซื้อของไปไหว้จานไหว้ ศาลปู่ตาวัดบ้านตราด
แป้งอยู่บอกอยู่เห็นแป้งบอกว่าเดี๋ยวให้อาจารย์เอาไปสแกนอีก ไม่มีเลยเพราะว่าวันนี้มาสแกนใช่ไหม สแกนไปด้วย แกะเทเลยเหรอ
อืมใช่
มีเลขข้างหน้า
สาธุสาธุปู่ตายาย ลูกหลานวันนี้ได้นำหัวหมูผลหมากรากไม้มาขึ้นไหว้ปู่ ยายนะ ลูกหลานชื่อนายสมบัติอยู่กองกับณัฐพัฒน์แบนเพชร คน
ได้ชนะคดีแล้วด้วย
บ้าน อืม
บอกว่าได้ชนะคดีแล้ว
ลูกหลานได้ชนะคดีแล้ววันนี้ลูก
เอาหลวงตาเลยสาธุสาธุโอ้ยมีพลังจริงๆนะนี่ โอ้เจอเลขห้า
เดี๋ยว ขอโทษเด้อ
เนี่ยเราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ
นี่เอาลงนี่เอาลงนี่ไงตรงนู้นเนี่ยเอาเงินเขาไว้เนี่ย
ค่ะก็มาถึงร้านแล้วนะคะนัดช่างไว้เจ็ดโมงเรามา แปดโมง
แล้วมาแปดโมงกว่า
แปดโมง
จะเก้าโมงแล้ว
ช่างก็แบบว่าอยู่ไหนกันเนี่ยเหมือนแบบว่าไปไหนอ่ะไปไหว้ปู่ตากันมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าทำผมกันก่อนเนาะอยากสวยวันนี้ แล้วก็ทำผมกัน ช่างตั้งใจมากเลยช่างบอกจะเอาให้สวยๆสวยไหม
มันเป็นหนาสร้างหนาสร้างดัมมี่
ช่างก็สวยค่ะแต่งหน้ากันต่อช่างแต่งหน้า
โอเคค่ะกล้องสวยมากเลยค่ะ
ไม่รู้
เปิดหน้าอ๋อกล้องสวยแต่ไม่ยอมเปิดหน้า
นี่ท่านผู้ชมเขาบอกกล้องสวยมากนี่แสดงว่าตัวจริงเราแบบว่ามันจะแตกต่างนี่มากเลยนะคะ
กล้องสวยจริงแบบโอ้หน้าใส
อันนี้วางไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่งหน้ากันทีหลังนะคะแต่งหน้าเสร็จเรามาเจอกันนะคะ
ดูช่าง ค่ะ โอเคค่ะมา
กับจิ๊บแสนสวย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอไปเปลี่ยนชุดนะคะ
ฝั่งนี้ค่ะ ยิ้มหวานค่ะ
หวานได้แค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันนะคะติดตามได้นะคะ
โอเคค่ะ
ร้านไหน
จ้ะ คนหนึ่ง นี่รำแค่สองคนค่ะ
อันนี้ดูใกล้ๆค่ะ ไม่ต้องดูเครื่องสำอางนะคะ เพราะมันวางกับพื้นค่ะเดี๋ยวดราม่า
ไม่รู้ว่าเลยค่ะ แต่งตัวนะคะ ชุด
เสร็จแล้วนะคะ เริ่มใส่ชุดแล้วก็พูดด้วยเออ
เสร็จแล้วนะคะ เริ่มใส่ชุดแล้วที่แบบนี้ช่างแต่งให้อยู่ค่ะเดี๋ยวรอ
ช่างแต่งให้อยู่ข้างหลัง
เย็บปักถักรอยค่ะ
แม่สีเรือง
แม่ขี้เดือนค่ะ
แม่แม่ผีเรือน ดูเป็นแม่ผีเรือนมากเลยค่ะ
อีนี่ผีเดือนเยอะขี้เดือน
แต่งหน้าเสร็จก็รอแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ ก็เดี๋ยวแต่งเป็นดูสวยมากเลยค่ะด้าวหน่อย
สวัสดีค่ะ
จำกันได้ไหมคะทุกคน
จำพี่เล็กได้ไหมคะ
มีหลอกหลอนค่ะข้างหลังค่ะ
เดี๋ยวรอช่างแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องเนาะคะเป็นลุ้นกันวันนี้เราจะรำไปแบบไหน ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาซ้อมซ้อมเมื่อวานกันสองคน ก็ไม่ใช่นางรำมืออาชีพเนาะชมชมกันไป
โอเคต้องบอกแบบนี้
ตาม ตามแบบว่าโอเคจะทำให้ดีที่สุดนะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เมื่อคืนก็ทำบายสีเองด้วยก็ โอ้โหดึกเลยเนาะพี่เล็กเนาะเราทำกันถึงเที่ยงเที่ยงคืนเลยตีหนึ่งก็บายสีก็เพิ่งทำกันเองด้วยค่ะ
ใช่ค่ะดึกมาก
เพราะว่าแม่บายสีไม่สะดวกนะคะ คุณพ่อป่วยก็เลย
ทำครั้งแรกค่ะ
เราก็เลยสองคนก็เลยตัดใบตองทำกันเอง <laughs> เดี๋ยวไปรอดูฝีมือพวกเรากันก็พยายามเต็มที่แล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอชมกัน
ตั้งใจมากเลยค่ะงานนี้
ก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ที่บ้านพยุฝากร้านนะคะร้านอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านอยู่ที่อำเภอพยุนะคะ ตรงข้ามธกสเยื้องๆนิดนึงนะคะ แถวตลาดนัดสี่ค่ะ
ค่ะ
ร้านเอี่ยวชุดไทยอำเภอพยุยินดีบริการ นางรำชุดเจ้าสาว แต่งหน้าทุกโอกาส แต่งหน้าไปงาน อันนี้ได้หมดค่ะ ยินดีบริการค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบในชุดการแต่งกายทุกอย่างนะคะค่ะแบบเคยอ่ะอยู่ศรีสะเกษเนาะอยู่บ้านเฮามาค่ะ มาอยู่ในร้านนี้ได้นะคะ
ค่ะ
เปิดทุกวันไหมคะ
ก็ไม่ทุกวันค่ะ ถ้าไม่อยู่ก็โทรหาได้ค่ะมีเบอร์ติดต่ออยู่ค่ะ
โทรได้
ข้างบนนี้ค่ะ
เฟซก็มีนะคะ ชื่อเฟซอะไรคะ
ชื่อเฟซร้านเอี่ยวชุดไทยอำเภอพยุค่ะ
ค่ะ ก็
อ่า
คันผู้ใดสนใจก็ add มานะคะแล้วเบอร์โทรก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวจะถิ่มเบอร์โทรให้ถามคอมเมนต์มานะคะโอเคค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ค่ะเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปขอที่ต้นโพกันนะคะ ก็คือช่างบอกว่าอยากได้ด้วยช่างจะบนเองเลยนี่เป็นนางรำเก่านะคะ จะบนว่าถ้าได้
ถ้าได้เดี๋ยวจะไปลำให้เลยเจ้าค่ะ
ถ้าได้สามตัวหรือสองตัว ถ้าถูกจะไปแก้บนให้ด้วยการรำสวยๆ บวงสรวงแบบ จัดเต็มมากค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
บวง บวงสรวงพญานาค อ่า แบบ
จะเต็มอลังการ
ไม่เคยมีจัดเต็มอลังการ ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนค่ะ
ค่ะ
ก็คือ ถ้าขลังจริง ถ้าบุญวาสนาถึงจริง ก็ให้
ก็ขอให้ได้เจอนะคะงวดนี้นะคะสามตัวตรง
ก็ให้ได้เจอนะคะ จะได้ไปเยี่ยมไปเยียน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเนี่ยช่างเดี๋ยวเรา
ค่ะ
สา
ก็จะไปเอาสามตัวกันนะคะ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ขอให้แม่นปังๆสา
ฟังค่ะ
ธุ ค่ะ
อุ้ย
ค่ะเราก็นางงามขับรถเอง
นางงามขับรถเองค่ะวันนี้
นางรำมากันสองคนแต่งเสร็จก็ขับรถเองนะคะ
นางรำ
ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับท่านที่ช่วยค่านางรำเรามาค่าแต่งหน้าทำชุดนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็คือ ก็ช่วยมาเท่าไหร่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เหลือเราก็จะออกกันเอง
<laughs> ใช่ค่ะ
ทำบายศรีกันเอง ฝึกรำกันเองก็ที่เหลือก็ออกกันเองก็ยังพอแบบแบ่งเบาภาระยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆไป <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมพิธีแล้วก็การรำจริงๆนะคะ ไปค่ะ รอกันขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ